สวัสดีคืนนี้ Gentle Night Gentle Mind สวัสดีค่ะ Gentle Night Gentle Mind คืนนี้เมย์อยากชวนคุณมาพิจารณาความรู้สึกที่เราทุกคนคุ้นเคย ความรู้สึกว่าเราไม่มีเวลาเพียงพอ ความรู้สึกที่ว่าทุกสิ่งต้องเสร็จเดี๋ยวนี้ทันที ความรู้สึกเร่งรีบที่ติดตามเราไปทุกที่แม้กระทั่งในยามพักผ่อน เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับความเร่งด่วนอย่างมีปัญญา การค้นหาความสมดุลระหว่างการตอบสนองต่อความเร่งด่วนที่แท้จริงของชีวิต และการปล่อยวางความรู้สึกเร่งรีบที่ไม่จำเป็น โลกของเราเต็มไปด้วยความเร่งด่วน ทุกสิ่งดูเหมือนต้องการความสนใจจากเราในทันที อีเมลที่ต้องตอบกลับด่วน การแจ้งเตือนที่ไม่หยุดหย่อนจากโทรศัพท์มือถือ เส้นตายของงานที่กระชั้นชิดยังไม่นับรวมกับความคาดหวังจากสังคมที่ว่าเราควรประสบความสำเร็จเร็วๆ รู้ทุกอย่างทันที และตอบสนองต่อทุกคนโดยไม่ชักช้า ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ เราอาจลืมไปว่ามีความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เร่งด่วนจริงๆ กับสิ่งที่เพียงแค่ดูเหมือนเร่งด่วน ระหว่างภาวะฉุกเฉินที่ต้องการการตอบสนองทันที กับความรู้สึกเร่งรีบที่เราสร้างขึ้นเอง หรือรับมาจากสภาพแวดล้อม ลองนึกถึงภาพแพทย์ในห้องฉุกเฉินดูค่ะ เมื่อมีคนไข้อาการหนักมาถึง พวกเขาต้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ตัดสินใจทันที แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ในช่วงเวลาวิกฤตเหล่านั้น แพทย์ที่ดีไม่ได้ทำตัวร้อนรน พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างมีจุดหมาย มีสติ และมีความแน่วแน่ นั่นคือภาพของความเร่งด่วนอย่างมีปัญญาค่ะ การตระหนักว่าบางสิ่งต้องการการตอบสนองอย่างรวดเร็วและจริงจัง แต่ในขณะเดียวกันก็รักษาความสงบภายในและความชัดเจนของจิตใจไว้ คืนนี้เมย์อยากชวนคุณสำรวจว่าเราจะสามารถพัฒนาทักษะนี้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร วิธีแยกแยะระหว่างความเร่งด่วนที่แท้จริงกับความรู้สึกเร่งรีบที่ไม่จำเป็น และวิธีรักษาความสงบภายใน แม้ในสถานการณ์ที่มีความกดดันสูง ทุกวันนี้เรามักถูกโจมตีด้วยความรู้สึกว่าทุกอย่างเร่งด่วน ทุกอย่างสำคัญ และทุกอย่างต้องการความสนใจจากเราในทันที แต่เป็นไปได้หรอคะ ที่ทุกสิ่งจะมีความสำคัญเท่ากัน หรือเป็นไปได้ไหม ที่ทุกอย่างจะเร่งด่วนพอๆกัน ความจริงก็คือ ไม่ใช่ทุกอย่างที่ดูเร่งด่วน จะเร่งด่วนจริงๆค่ะ และขั้นตอนแรกสู่ความเร่งด่วนอย่างมีปัญญา คือการเรียนรู้ที่จะแยกแยะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเกี่ยวกับวิธีการแบ่งงานออกเป็น4ประเภทตามลำดับความสำคัญและความเร่งด่วน สำคัญและเร่งด่วน สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน และไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน แต่ในทางปฏิบัติการแยกแยะนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ และหนึ่งในสาเหตุสำคัญก็คือ ความรู้สึกเร่งรีบ มักบิดเบือนการตัดสินใจของเรา เคยสังเกตไหมคะ เวลาที่เรารู้สึกเร่งรีบ เราจะมีแนวโน้มประเมินว่าสิ่งต่างๆ เร่งด่วนมากกว่าที่ควรจะเป็น อีเมลที่เพิ่งเข้ามากลายเป็นสิ่งที่ต้องตอบทันที การขอความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ กลายเป็นเรื่องที่ต้องทิ้งงานปัจจุบันเพื่อไปจัดการ นี่เป็นเพราะความเร่งรีบเปลี่ยนวิธีที่สมองของเราทำงาน มันกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติก ซึ่งเป็นส่วนระบบประสาทอัตโนมัติที่ควบคุมการตอบสนองแบบสู้หรือหนี เมื่อสมองของเราอยู่ในโหมดนี้ มันจะมุ่งเน้นที่ภัยคุกคามระยะสั้น และมองข้ามภาพรวมระยะยาว ดังนั้นก้าวแรกสู่ความเร่งด่วนอย่างมีปัญญาคือ การฝึกหยุดและถามตัวเองว่า สิ่งนี้เร่งด่วนจริงๆ หรือแค่รู้สึกเร่งด่วน อะไรจะเกิดขึ้นถ้าฉันไม่ตอบสนองทันที และสิ่งนี้สอดคล้องกับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันหรือไม่ นี่ไม่ได้หมายความว่าเราควรผัดวันประกันพรุ่ง หรือเพิกเฉยต่อความรับผิดชอบ แล้วถ้าเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เร่งด่วนจริงๆล่ะ เมื่อเส้นตายของงานกระชั้นชิด เมื่อวิกฤตเกิดขึ้นที่ทำงาน หรือเมื่อสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นในครอบครัว เราจะรักษาความสงบและความมีสติไว้ได้อย่างไร กุญแจสำคัญอยู่ที่การเปลี่ยนจากความเร่งรีบที่ตื่นตระหนก เป็นความเร่งด่วนที่มีจุดมุ่งหมาย ลองนึกถึงนักบินในสถานการณ์ฉุกเฉินดูค่ะ พวกเขาไม่ได้ทำตัวร้อนรนหรือตื่นตระหนก แต่พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แม่นยำ และมีขั้นตอน โดยทำตามระเบียบการเฉพาะสำหรับสถานการณ์นั้นๆ นั่นเป็นเพราะพวกเขาได้รับการฝึกให้ตอบสนองต่อความกดดันด้วยวิธีที่แตกต่าง ไม่ใช่ด้วยการกระทำที่สับสนและร้อนรน แต่ด้วยการเคลื่อนไหวที่มีสติและมีจุดหมาย เราทุกคนสามารถเรียนรู้และฝึกฝนทักษะนี้ได้ และมันเริ่มต้นด้วยการฝึกหายใจค่ะ ในช่วงเวลาที่มีความกดดันสูง ร่างกายของเรามักเปลี่ยนไปสู่การหายใจตื้นๆและเร็ว ซึ่งยิ่งกระตุ้นการตอบสนองแบบสู้หรือหนีมากขึ้น การฝึกหายใจลึกๆและช้าๆ สัก 2-3 ครั้ง สามารถช่วยให้เราดึงตัวเองออกจากวงจรความเครียดนี้ได้ มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์มากมายที่แสดงให้เห็นว่า แม้แต่การหายใจลึกๆเพียงไม่กี่ครั้ง ก็สามารถลดฮอร์โมนความเครียดในร่างกายได้ หลังจากหายใจลึกๆแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการประเมินสถานการณ์อย่างชัดเจนและถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำตอนนี้ ฉันมีทรัพยากรอะไรบ้าง ที่จะช่วยฉันจัดการกับสถานการณ์นี้ ฉันควรขอความช่วยเหลือจากใครบ้าง การตั้งคำถามเหล่านี้ช่วยให้เราก้าวออกจากโหมดตอบสนองอัตโนมัติ และเข้าสู่โหมดที่มีสติและมีกลยุทธ์มากขึ้น มีเรื่องเล่าเก่าแก่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับราชาที่ต้องการค้นหาความสงบ เขาจึงจัดการแข่งขันให้ศิลปินวาดภาพที่แสดงถึงความสงบที่แท้จริง ศิลปินคนแล้วคนเล่าวาดภาพทะเลสาบอันเงียบสงบ ท้องฟ้าสีครามไร้เมฆ และทิวทัศน์ที่สวยงาม แต่ภาพที่ชนะกลับเป็นภาพของน้ำตก ท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำ และที่กิ่งไม้เหนือน้ำตกนั้น มีรังนกเล็กๆ ที่มีแม่นกกำลังนอนกกไข่อย่างสงบ นั่นคือความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่การปราศจากพายุ แต่เป็นการพบความสงบภายใน ท่ามกลางพายุ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความกดดัน เราไม่สามารถรอให้ทุกอย่างสงบลงก่อนจึงจะพบความสงบ เราต้องเรียนรู้ที่จะสร้างแล้วก็รักษาความสงบภายในท่ามกลางความวุ่นวาย หนึ่งในเคล็ดลับสำคัญ คือการเปลี่ยนมุมมองต่อความเร่งด่วน แทนที่จะมองว่ามันเป็นศัตรูที่คอยรบกวนความสงบของเรา ลองมองว่ามันเป็นโอกาสในการฝึกฝนการมีสติและความสงบภายใน เมื่อเราเผชิญความเร่งด่วน แทนที่จะคิดว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ลองเปลี่ยนเป็นนี่คือโอกาสที่จะฝึกความสงบและการตอบสนองอย่างมีสติของฉัน นอกจากนี้การมีกิจวัตรประจำวันที่ช่วยเติมเต็มความสงบภายในก็มีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิในตอนเช้า การเดินอย่างมีสติในช่วงพักกลางวัน หรือการเขียนบันทึกก่อนนอน กิจวัตรเหล่านี้เป็นเหมือนสมอที่ช่วยยึดเราไว้ในยามที่พายุชีวิตโหมกระหน่ำ ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้และรู้สึกว่าต้องการนำแนวคิดเรื่องความเร่งด่วนอย่างมีปัญญามาใช้ในชีวิต ลองทำแบบนี้ดูค่ะ 1. เมื่อคุณรู้สึกเร่งรีบ ลองหยุดสัก10วินาที แล้วถามตัวเองว่าสิ่งนี้เร่งด่วนจริงๆ หรือแค่รู้สึกเร่งด่วน อะไรจะเกิดขึ้นถ้าฉันไม่ตอบสนองทันที บางครั้งเพียงแค่การหยุดและถามคำถามเหล่านี้ก็ช่วยให้เราเห็นสถานการณ์ชัดเจนขึ้น 2. ฝึกการหายใจอย่างมีสติในช่วงเวลาที่มีความกดดัน หายใจเข้าลึกๆ นับ 1 ถึง 4 กลั้นหายใจ นับ 1 ถึง 7 และหายใจออกช้าๆ นับ 1 ถึง 8 ทำแบบนี้สัก 3-4 รอบ เมื่อคุณรู้สึกว่าความเครียดกำลังเพิ่มขึ้น 3. ลองเขียนรายการงานที่คุณรู้สึกว่าเร่งด่วนทั้งหมด และลำดับตามแนวคิด สำคัญและเร่งด่วน สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน และไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน คุณอาจประหลาดใจที่พบว่าหลายสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเร่งด่วน อาจจะไม่ได้สำคัญจริงๆ และ 4. ทุกเช้าก่อนเริ่มวันใหม่ ลองใช้เวลาสัก 5 นาทีนั่งสงบสงบและตั้งเจตนาว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันนี้ คุณจะพยายามตอบสนองด้วยความสงบและมีสติ ไม่ใช่ด้วยความเร่งรีบและความเครียด ความเร่งด่วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วค่ะ เราไม่สามารถหนีพ้นมันได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีที่เราจะตอบสนองต่อมันได้ สุดท้าย ความเร่งด่วนอย่างมีปัญญา ไม่ได้หมายถึงการไม่เร่งรีบ หรือไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่เร่งด่วนจริงๆ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ